โช้คเดิมของ NISSAN Almera น้ำหนัก ไม่รู้กิโลแต่เบากว่า เบา เบาอยู่นะ ไม่หนัก นี่คือโช้คใหม่ ใหญ่กว่าเดิมดูกระบอกสูบ เทียบกันละ หนากว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมนะ TEIN Endura Pro Plus รุ่นปรับ ระดับได้ สิบหก ระดับ อู้หนักมากเลย ต่างกันเยอะเลย เดี๋ยวมาดูวิธีการ set up โช้คอัพด้านหน้านะครับ เป็นวิธีที่ง่ายๆ ไม่ยากเลยนะครับ มาดูกันสำหรับรถยนต์ NISSAN Almera turbo ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตรงเนี้ยมันมันสามารถเปิดได้นะตรงนี้ เปิดมานะครับ แล้วก็จะเห็น เนี่ย ตรงเนี้ย ตัวโช้คนะครับ เป็นก้าน แล้วก็เพียงแค่ถอดฝาตัวนี้ออกมา ถอดมานะครับ แล้วก็หมุนได้เลยเนี่ย ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกานะ จะเป็นการปรับค่าที่มันแข็งขึ้นนะครับ อ่าตอนนี้ปรับหกเนาะก็บวกเพิ่มอีกสอง สองคลิก นะครับ จะได้ยินเสียงคลิกติ๊กติ๊ก เนี่ยครับสองคลิกแค่นั้นเอง หรือลองปรับหมุนมาหมดนะครับแล้วก็ปรับขึ้น แปดระดับ หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เมื่อปรับ เพิ่มความนิ่มนวลขึ้นมาแล้วอีกสองระดับ กับเมื่อกี้ระดับหกมันจะนิ่มขึ้นขนาดไหน แต่อย่างแรกในข้อแตกต่างเลยนะครับที่ผมหลังจากเปลี่ยนเป็นโช้คอัพนะครับของ อ่า TEIN นะครับโช้คอัพเดิมของรถยนต์ NISSAN Almera นะครับก็จะเป็นรุ่น อ่า นะครับซึ่ง ตัวเนี้ยมันเป็นโช้คอัพมาตรฐานเนาะแล้วก็อาจจะมีเขาเรียกความนิ่มนะครับพอเข้าโค้งอาจจะย้วยย้วยไปมากนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นโช้คที่กระบอก สูบกระบอกโช้คใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ เป็นโช้คที่สามารถปรับได้นะครับเราจะได้ปรับเพิ่มความแข็งความนิ่มของโช้คได้นะครับ ก็ อารมณ์แรกๆเลยนะครับหลังจากเปลี่ยนนะครับหลังจากเปลี่ยนแล้วก็คือแต่ก่อนเปิดปิดประตูนะ ล้อนี่จะโยกโยกเหมือนกับ ไอ้ดิ้นเลยนะครับแต่ตอนนี้มันแน่นขึ้นนะครับ มันแน่นขึ้นเนี่ยมันแน่นขึ้น เดี๋ยวมาดูทดสอบอีกทีว่าหลังจากปรับคลิกแล้วนะครับตรงระดับโช้คแล้วว่า ความนิ่มเพิ่มขึ้นนะครับในทางขรุขระมันจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ หลังจากปรับนะครับ ความนิ่มนวลของโช้คมาอีกสองระดับนะครับจากเดิมระดับหกนะครับก็คือจะค่อนข้างไปทางแข็งนะครับแล้วก็เพิ่มอีกสองระดับนะครับเป็นระดับแปด ในทางขรุขระตอนนี้นะครับก็เออมันก็รู้สึกดีขึ้นนะแต่ใช่ดีก็ปรับเพิ่มอีก แต่ผมว่าถ้าปรับเพิ่มไปมากนะครับตอนเข้าโค้งหรือตอน ทางเลี้ยวหนักๆนะอาจจะมีอาการออกย้วยๆก็เลยต้อง ปรับให้ระดับกลางไว้ก่อนนะครับเพื่อ เพื่อให้ขับได้ทุกสภาพการขับขี่นะครับเราจะได้ไม่ต้องปรับบ่อยนะครับ เนี่ยครับ หลังจากปรับเพิ่มเพียงแค่สองคลิกนะครับ มันก็อารมณ์ความรู้สึกในการขับขี่ทางขรุขระก็ก็ดีขึ้นมานะครับดีขึ้นมาเพียงแค่สองคลิก ข้อดีของรุ่นนี้ก็เหมือนที่บอกมันปรับได้ไงรุ่น รุ่น plus นะครับหรือ Pro Plus ตัวเนี้ย มันปรับได้นะครับปรับ ความแข็งความ นุ่มของโช้คได้นะครับเพียงแค่หมุนนะครับ เนี่ย ปรับนิ่มนะครับโช้คอัพมันก็จะมี อาการ เด้งมานิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปทดสอบในทางที่เป็นทางโค้งนะครับว่า ในทางโค้งเนี่ยจะมีการยึดเกาะถนนดีขึ้นมากว่าเดิมไหม มาทดสอบทาง ทางถนนลาดยางแล้วก็มีทางโค้งนะครับว่า โช้คอัพ TEIN นะครับ Endura Pro Plus ตัวเนี้ยจะมีความ เกาะถนนนะครับแน่นหนึบกว่าเดิมขนาดไหนนะครับดูกัน ทางนี้เป็นทางถนนชนบทนะครับค่อนข้างจะ ไม่ค่อยเรียบนะครับจะเป็นลอนเป็น คลื่นนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเรียบกว่าทางขรุขระเมื่อกี้ที่ผมได้ทดสอบมานะครับ แล้วก็ความ เขาเรียกว่าอะไรทางตรงนี้มันจะ มีโค้งเล็กๆเยอะก็เลยมาทดสอบนะครับ ทางราบเรียบนะครับในโช้คอัพตัวนี้ให้ความรู้สึก นิ่งหนึบกว่าเดิมนะครับหนึบกว่าเดิมนะครับแล้วก็ รู้สึกมั่นคงนะครับอันนี้ทางโค้งนะครับทางโค้งนะครับเนี่ย ความเมื่อกี้ขับเร็วประมาณ ห้าสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรนะครับประมาณไม่เกินห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ยึดยึดดีขึ้นกว่าเดิมนะตัวเนี้ย จนตากล้องบ่นว่า จะหลุดโค้ง <laughs> ตากล้องลุ้นแทน เนี่ยครับ มันหนึบกว่าเดิมมากเลยก็เป็นข้อดีมันตรงนี้ครับว่า เออโช้คเราเปลี่ยนมามันก็คุ้มค่านะเนี่ยครับ ถ้าเป็นโช้คอัพเดิมมาตรฐานเนี่ยก็ โอ้โหเมื่อกี้ก็จะย้วยไปเลยครับย้วยย้วยมากเลยเมื่อกี้ อ่าโอเคอยู่ครับสำหรับ โช้คอัพนะครับแต่งนะครับรุ่นสมรรถนะสูงนะครับ TEIN นะครับ Endura Pro Plus ตัวนี้โอ้ผมแนะนำเลยครับสำหรับรถ บ้านที่ต้องการสมรรถนะในการขับขี่ที่นะครับ แน่นหนึบมีความมั่นใจในการขับความเร็วสูงแล้วก็ทางเลี้ยวนะครับแบบนี้โอ้โอเคครับ ผ่านเลยครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับโช้คอัพผมก็ได้มีลิงก์แนะนำสินค้าอยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับใคร อยากเลือกซื้อหรือไปดูรายละเอียดก็คลิกผ่านลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับนี่ครับ เกาะถนนได้ดีกว่าเดิมนะเกาะถนนดีกว่าเดิม แล้วก็ลมยางที่ผมเติมตอนนี้ก็คือมาตรฐานเลยนะครับ ที่ด้านข้างของล้อเอ่อของซุ้มประตู ข้างหน้าสามสิบแปดข้างหลังสามสิบห้าเนาะ ไม่ได้ เกินมาตรฐานไม่ได้แข็งเกินนะครับ ก็ค่ามาตรฐานเดิมเลยนะครับ โอเคโอเคถือว่าโอเคมากนะครับ ดูโค้งนี้อ่ะไม่เกินสี่สิบ อันนี้ต้องอันนี้ต้อง ต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องเบรกหน่อยเพราะว่ามันทางลาดเดี๋ยวลงคลอง <laughs> เราพาขับเหมือนรถรถแข่งเลยนะแต่มันไม่ใช่รถแข่งนี่มันคือรถบ้านนะครับ NISSAN Almera turbo ตัวนี้นะครับเป็นรถบ้านรถอีโคคาร์นะครับที่ โอ้ผมว่าสายซิ่งก็ถูกใจแต่งได้นะสายพ่อบ้านแม่บ้านนะครับขับรถบ้านทั่วๆไปก็ใช้ได้เลยโอ้โห เนี่ย คุ้มค่าดีนะคุ้มค่าดี ก็ ขอบคุณนะครับที่มา รับชมรีวิวนะครับดีๆนะครับของช่อง BOWLING CHANNEL ช่องดีมีสาระคลิปหน้าจะมีอะไรสนุกสนุกหรือมีรีวิวอะไรแนะนำอีกนะครับก็โปรดติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับคลิปนี้นะครับเผื่อมีประโยชน์นะครับบอกเพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ